แพท ณปภาพาน้องเรสซิ่งไปขี่ม้าค่ะ เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งสายฮาสุดแซ่บอย่างแพท ณปภาคุณแม่น้องเรสซิ่งที่เราเห็นกันบ่อยๆ และเชื่อได้เลยว่า เมื่อสาวแพทไปเที่ยวเมื่อใด ก็ไม่เคยทำให้ใครผิดหวังค่ะ ยิ่งใส่แซบอย่างชุดบิกินี่ก็ยิ่งทำให้หนุ่มๆนั้นใจละลาย ล่าสุดครั้งนี้แม่แพทมาในชุดเดรสสีแดง ออกสาวเรียบร้อย ด้านบนก็จะเปิดหน่อยๆ มาในลุคออกสาวน่ารักซ่อนความแซ่บหน่อยๆค่ะ พาน้องเรสซิ่งมาขี่ม้ายามว่าง สวยทุกที่เลยจริงๆค่ะ แม่แพทเลยได้โพสต์พร้อมระบุข้อความว่า ชุดพาลูกไปขี่ม้าค่ะ